สวัสดีครับ อันนี้ผมอัปเดต การทำบ้านล่าสุดก่อนนะครับผม อันนี้เสาก็ทาสีขาวเรียบร้อยนะฮะ มีการตัดแสตัดสี ตัดเส้นครับผมตัดเส้น ดูประตูใหญ่มากฮะ ใหญ่มาก ประตูเป็นประตูไม้อย่างหรูเลยนะฮะ นี่อย่างใหญ่ครับผม ประตูใหญ่มาก มีการตัดขอบเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านข้างก่อนนะครับว่าความสวยงามของด้านข้างนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เราลองแพนมาดูนะฮะด้านข้าง นี่ครับผม โอ้โห เป็นไงฮะ ด้านข้าง หลังใหญ่มาก สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับผม ดูฮะ สวยงามจริงครับผม เป็นบ้านหลังใหญ่ ที่เราออกแบบกันเองนะฮะ แล้วก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะฮะ ภายในระยะเวลาสั้นแค่1 เดือนเท่านั้นเอง ดูครับผม
อ้าวทำไมถืออย่างนั้นนิโม่เดี๋ยวโดนยาย
ดูความสวยงามนะของบ้าน เป็นไงฮะ ใครจะ เอาไว้เป็นโปรเจกต์ของตัวเองก็ได้เลยนะครับผม อันนี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะฮะ ประตูโอ้โหบานใหญ่มาก ผมชอบประตูมากนะ เพราะประตูไม้ที่กรุงเทพเนี่ย ถ้าบ้านระดับหลายสิบล้าน หรือประมาณ100 ล้านเนี่ยก็จะใช้ประตูไม้แบบเป็นไม้ของแท้ขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะ นี่เกิดจากไอเดียนะฮะ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของ บ้าน ประยุกต์รุ่นใหม่นะครับผม โอเคครับ จบสิ้น เรียบร้อยสำเร็จเรียบล่วงไปด้วยดีครับ ผมนายหรั่งดองครับ สวัสดีครับ